สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอ๊ะยังไง แฟนคลับหลุดโฟกัสกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า สรยุทธโพสต์ภาพคู่ โต๋ ไบรท์ เรียกว่าเป็นคู่รักที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆสำหรับคู่ของหนุ่มโตและสาวไบรท์ทั้งคู่ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อ เจ็ด พฤษภาคม ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของครอบครัวทั้งสองฝ่าย สาวไบรท์ทั้งสวยและออร่าจับมากๆ ไบรท์บอกว่าไบรท์อยากขอบคุณครอบครัวเวชสุภาพรที่ต้อนรับไบรท์อย่างอบอุ่น ขอบคุณครอบครัวของตัวเอง พ่อแม่พี่ปุ๊ก และญาติญาติสำหรับการ support และกำลังใจที่มีให้ไบรท์ในทุกก้าวสำคัญของชีวิต ล่าสุดสรยุทธออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเป็นภาพร่วมเฟรมกับโตและไบรท์หลังจากทั้งสองได้นำไฟมาให้ พร้อมลงแคปชั่นว่าถูกใจมาก น้องไบรท์ อยากให้เวลาพี่ไลฟ์เฟซบุ๊กจะได้หน้านวลสว่าง ขอบใจมากๆ งานนี้หลายคนแห่โฟกัสที่ไบรท์ขณะกำลังยืนกุมท้องตัวเอง จนแฟนๆต่างสงสัยว่าไบรท์นั้นกำลังมีข่าวดีแล้วหรือเปล่า แฟนๆคอมเมนต์ว่าน้องไบรท์จะมีน้องหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ